อ่ะมาต่อกันที่เรื่องของเทนฮากหน่อยค่ะ
เออ
คนนี้ก็เป็นคนที่อย่างที่บอกเมื่อวานนี้อันดับขึ้นนะ
<laughs>
แต่ล่าสุดเขาบอกว่าเฮ้ยเก้าอี้ยังไม่ร้อนบอร์ดบริหารยังให้ความไว้ใจ
ชิล เห็นไหมบอกแล้ว ใช่ ก็คือถ้ามองในอีกแง่หนึ่งก็คือมันก็น่าเห็นใจอ่ะ
อืม
เหตุผลที่เขาออกมาบอกอ่ะแบบพวกสื่อออกมาวิเคราะห์ก็คือบอร์ดเนี่ยยังคงเห็นใจเทนฮากเพราะว่า คือทีมมันยังไม่สมบูรณ์ตามใจเขาสักทีอ่ะ
ค่ะ
เอาไม่นับฤดูกาลที่แล้วเอาฤดูกาลนี้ก่อนแบบเปิดฤดูกาลมาก็เจ็บไปแล้วเจ็ดอะไรเงี้ย
อืม นักเตะก็เจ็บเยอะ
อืมแล้ว แล้วนักเตะตัวหลักแนวรับซ้ายซ้ายหายไปสามซื้อกองกลางมาต้องเอามาเล่นแบ็กซ้ายแทนอย่างเงี้ยมันก็
มีเรื่องอีก
นึกออกไหมคือจะโยกแบ็คขวามาดาโลมาเล่นแบ็คซ้ายที่ที่พอพอเล่นได้อยู่ก็ไม่ได้อีกเพราะว่าอีแบ็คขวาอีกคนหนึ่งวันบิซาก้าก็เจ็บไปอีกอืมนะครับ
อืม ค่ะ นะ ก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์สื่อก็แบบหูกดดันเหมือนกันนะ พยายามแบบตีข่าวเรื่องบอลรับพนันถูกกฎหมายที่อังกฤษเลื่อน่เป็นเต็งสองที่จะโดนปลดอะไรอย่างเงี้ยแต่
ใช่ ใช อืมไอ้นี่ก็ขยับเปลดหาเหยื่อจังเลย
โอ้ก็เป็นข่าวอ่ะเขาก็ต้องทำหน้าที่ไปหาแบบอะไรพวกนี้มา
<laughs> เออ เออ
แต่เอาจริงซีนในฐานะแฟนแมนยูมองว่า ควร ไว้ใจเทนฮากต่อไหม
ผมว่าเราใจร้อนไปหน่อยคือ
ใช่ไหมเออรู้สึกว่าแฟนบอลเดี๋ยวนี้ใจร้อนไปหน่อยหรือเปล่า
ใจร้อนเกินแบบขอสักสามปีสามฤดูกาลแบบให้มันแบบสักห้าหกรอบตลาดว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆค่อยปลดก็ได้
ใช่ จริงเพราะว่าอย่าลืมว่ามันต้องให้เวลาคือ
นึกออกไหม
curve ฟุตบอลเขาเรียกอะไรวงจรมันมีของมันเนาะ
อืม ใช่
คือมันมีทุกทีม
ครอปกี่ปี
ครอปตอนปีก็จำไม่ได้หรอกปีไหนนะที่โดนแพ้ติดติดกันเจ็ดแปดนัดเลยนะ
สองสามสองปีป่ะ อ่าใช่ แล้วที่แบบมีก็มีสถานการณ์แบบเนี้ย
เออ
ช่วงปีแรกที่มาจากดอร์ทมุนด์นะ
ใช่ปีแรกที่แล้วก็ไม่ต้องปีแรกหรอกแค่ปีไหนปีที่แล้วก็ไม่ดีป
อ่าเออใช่ปีที่แล้วฟานไดเจ็บด้วย
ี มีอยู่ปีนึงน่าจำไม่ได้ปีที่แพ้แบบแพ้จนแบบโหแพ้จนแบบว่า
ปีที่แล้วอะยังดีที่แบบยังมาฟื้นตอนท้ายแล้วก็กลับมาเล่นฟุตบอลยุโรปได้ใช่ไหมล่ะ
เอ๊ะ มันเป็นปีไหนนะปีหลังแชมป์ป่ะเนี่ยจำไม่จำอะไรที่มันไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยจำหรอกที่แพ้แบบเจ็ดแปดนัดติดติดกันเลยอะไรทักอย่างอ่ะ
<laughs> เออ
เออมันโหตอนนั้นตอนนั้นก็คือแบบ
ใช่
เพราะฉะนั้นที่ยกตัวอย่างคือไม่ใช่ว่าพาดพิงลิเวอร์พูลเลยเนี่ยหรือแม้กระทั่งอาร์เซนอลอย่างเงี้ย
ผมว่ามัน
อาร์เตต้าปีแรกมาก็ไม่ได้เลยนะ
ถ้า เออ มองไปมันก็เป็นสีสันฟุตบอลนะถ้าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้ไม่ได้พูดเอาหล่อนะ
อืม
ก็คือ แฟนบอลเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องการบัฟกันการปากดีใส่กันเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ ปากดีปากดี
ก็ก็ใส่กันไปเต็มที่แต่ว่าแบบ
อ่ะ
อยู่ดีๆแบบแพ้สามนัดติดจะให้ปลดงี้มันก็ดูจะเกินเลยไปหน่อยไหม
ใช่ เอาจริงป่ะแฟนบอลแฟนบอลที่ดูบอลแล้วก็แบบ
เออ
ดูมานานผ่านร้อนผ่านหนาวมานานเขาจะค่อนข้างแบบอาจจะรู้สึกว่าเออก็ต้องอดทนอีกหน่อยอ่ะเพราะว่า
อ่า อดทนอีกหน่อย
ถามจริงว่าทีมมันแย่แบบไร้ทรงขนาดนั้นก็ไม่ได้ขนาดนั้นมันมีหลายปัจจัยที่
ใช่ หลายปัจจัยนักเตะเจ็บเนี่ยอย่างอาร์เซนอลที่ถ้าถ้าเทียบกันจริงๆอาร์เซนอลฤดูกาลที่แล้วก็น่าเจ็บใจกว่าอีกนักเตะเจ็บ
ใช่ อืม
ตองหลังเจ็บก็เลยพลาดแชมป์เลยนะ
ใช่